เพราะนี่คือพลังคนรุ่นใหม่ กล้าคิดกล้าทำ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการกล้าคิดกล้าทำแล้วค่ะ เรายังอยู่ในเรื่องของคลิปใน YouTube อยู่นะคะ
อ่า
แล้วเอิร์ธล่ะคะชอบคลิปไหน
เออแต่ชอบคลิปของวงรูมสามบาทห้าสิบมากเลย
อืมทำไมอ่ะเป็นคนไม่เต็ม
ไม่ใช่เพราะว่าเพราะว่าพี่เขาเนี่ยมีความสามารถทางการเล่นดนตรีแล้วก็ตลกมากด้วยที่สำคัญเนี่ยไว้ผมทรงเดียวพี่ทอฟฟี่เลยเห็นป่ะ
โอ้โหย
เออแล้วใครชอบวงอะไร
ไข่เหรอไข่ชอบน้องโต๊ด
น้องโต๊ะอยู่วงอะไรอ่ะ
น้องโต๊ดไงน้องโต๊ดหนึ่งทับเก้าอ่ะ ไม่รู้เรื่องเลยนะ เรื่องนี้ถึงครูอังคณาแน่
อะไรจะมาฟ้องครูอังคณาด้วยเรื่องกะโหลกกะลาแค่นี้เองเหรอโอ้ไปดูช่วงโลกสีเขียวกับปตทดีกว่าครับ
ช่วงโลกสีเขียวกับปตทสนับสนุนโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
โลกสีเขียวกับปตทวันนี้เราอยู่ที่วัดธาตุทอง โรงเรียนวัดธาตุทอง อุ๊ย ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าจะอยู่ที่ไหนดี แต่ที่แน่ๆ วันนี้เรามีสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นของเหลือทิ้งจากวัด ซึ่งคิดค้นโดยนักเรียนโรงเรียนวัดธาตุทองค่ะ ไปดูกันค่ะ
ก็สืบเนื่องมาว่าโรงเรียนเราเนี่ยอยู่ใกล้วัดธาตุทองนะคะ วัดธาตุทองเป็นวัดที่มีศาลา เยอะมากเป็นร้อยศาลาเลย ทีนี้แต่ละวันเนี่ยจะมีพวงหรีด ก็คือขยะพวงหรีดที่เกิดจากการเผาศพเนี่ยเยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็มองเห็นว่าเราทำยังไงที่จะช่วยลดขยะตรงนี้ ก่อนที่จะมาทำเป็นกระถางนะคะ เราได้มีการมานำมาทำเป็นกระดาษ เราก็เลยพัฒนาลองมาทำเป็นกระถางดู เด็กเขาก็เลยมาร่วมทำเพื่อช่วยลดภาวะสิ่งแวดล้อมขยะภายในวัด ให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น
กระถางนี้เขาเรียกว่ากระถางรีไซเคิลที่ได้จากพวงหรีดดอกไม้สดจากวัดธาตุทองนี้เองค่ะ เป็นโครงการเจ๋งๆที่ครูและนักเรียนได้คิดขึ้น ด้วยความสนับสนุนของโรงเรียนที่อยากปลุกจิตสำนึกให้กับเด็กๆในการรักษาสิ่งแวดล้อม จึงเกิดเป็นกระถางจากพวงหรีดนี้ขึ้นมาค่ะ
ขั้นตอนนี้นะคะคือการคัดแยกพวงหรีด เอาสิ่งไม่ใช่ออกจากพวงหรีด เช่นอย่างนี้ค่ะ คือ ไม้ปลายแหลมหนังยางแล้วก็ถุงพลาสติก เราจะใช้แต่กลีบดอกไม้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ฟางอย่างนี้ แล้วเราจะนำไปตัดเป็นแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะคือการต้มให้เปื่อย พอเปื่อยปั๊บหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ และเราก็จะนำไปสู่การปั้นเป็นกระถางค่ะ
ตอนนี้นะครับเป็นการกองเยื่อโดยใช้ผ้าขาวบางนะฮะ
และนี่ก็คือดอกไม้จากพวงหรีดที่ทำการต้มจนได้เป็นเยื่อเปื่อยแบบนี้ หลังจากนั้นก็จะนำไปปั้นเป็นกระถาง หรือเอาไปทำเป็นดอกไม้ประดิษฐ์ด้วยก็ได้ สวยด้วยคล้ายๆกับเยื่อกระดาษสาเลยค่ะ
กระถางนี้ไม่ได้ทำมาจากพลาสติกทำมาจาก พวงหรีดที่ใช้ในงานศพ ซึ่งมันสามารถช่วยลดขยะภายในวัด ได้ดีครับ
กระถางของเรานะคะลดขยะสามารถนำไปฝังกลบดินแล้วก็ปลูกขึ้นได้เลย ไม่เปลืองพลาสติก แล้วก็มีประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
ต้องขอยกนิ้วให้ในความคิดสร้างสรรค์ของน้องๆ จากโรงเรียนวัดธาตุทองเลยนะคะ ที่แปลงขยะให้กลับมาใช้เป็นประโยชน์ได้ อยากให้ทุกคนมาช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมกันเยอะๆนะคะ
โลกสีเขียวกับปตท สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
เด็กเด็ดเด็ดสนับสนุนโดยบริษัทวินคอลมาร์เก็ตติ้งจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายขนมข้าวโพดอบกรอบตูมตาม
ตอนนี้เวลาประมาณสองทุ่มครับ วัยรุ่นหลายๆคนกำลังอยู่ที่บ้าน อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ อยู่บนโลกอินเทอร์เน็ต เล่นเกม ฟังเพลง หรืออาจจะกำลังแชทคุยกับเพื่อน หลายๆคนอาจจะกำลังเตรียมตัวออกนอกบ้าน แต่สำหรับผมมีอะไรที่สนุกให้ทำมากกว่านั้นครับ สวัสดีคุณผู้ฟัง อาร์ ที Radio ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อาร์ ที Radio อยู่กับผมวูดวรวุฒินะครับ สำหรับการก้าวมาสู่ถึงการทำงานตรงนี้ได้นะครับ ของผมก็คือการที่วิ่งเข้าหาโอกาสครับ เพราะว่าผมคิดว่าโอกาสเนี่ยมันมีแค่ครั้งเดียว แล้วก็มีมาไม่บ่อยที่ได้เข้ามาจัดรายการตรงนี้ก็มาจากการสมัครออดิชั่นเข้ามาแล้วก็ได้ผ่านเข้ารอบแล้วก็ได้รับการคัดเลือกครับผม การทำงานตรงนี้นะครับ ก็มีหน้าที่ก็คือคอยเปิดเพลงนะครับ แล้วก็มอบความรู้แล้วก็ข่าวสารต่างๆ ที่เราได้รับรู้มานะครับ ไปสู่คนฟังครับ แต่เราต้องมีข้อมูลมากกว่าคนฟังนะครับ ประมาณหนึ่งเก้าหรือถ้ามากกว่านั้นได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีครับผม ถ้าเรายังกลัวอยู่นะครับ เราก็จะไม่สามารถทำตามสิ่งที่เราใฝ่ฝันหรือตั้งใจได้นะครับ ก็อยากให้ทิ้งความกลัวนั้นออกไปนะครับ ลุกขึ้นสู้นะครับ มีกำลังใจต่อไปเพราะว่าหลายๆคนนะครับ ล้มหลายๆครั้งแล้วถึงจะลุกขึ้นมาได้ แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงามครับผม
ขนมข้าวโพดอบกรอบตูมตามขอมอบทุนการศึกษาให้กับเยาวชนคนเก่งของเราในวันนี้ไปเลยค่ะ
เพราะนี่คือพลังคนรุ่นใหม่ กล้าคิดกล้าทำ